กลับมาในช่วงท้องถิ่นพัฒนานะคะ วันนี้ค่ะกับประเด็นเรื่องราวของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตาสถานบันเทิงนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีค่ะ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะคะ มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ ท่านผู้ฟังวันนี้เรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจต้องได้พูดคุยกับท่านกันแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะประเด็นหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ฝากมาไว้ในเรื่องของการกำชับ ในเรื่องของการเข้าสถานบริการสำหรับเด็กที่อายุ ต่ำกว่า 20 ปีนะคะเรื่องราวนี้ทางจังหวัดยะลาของเราค่ะมีการดำเนินการอย่างไรกันบ้างคะ
ครับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม เด็กที่อายุไม่เกิน 20 ปีเข้าสถานบริการเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้ารักษาความสงบ แห่งชาติได้ออกคำสั่งที่ 22/2558 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม 2558 ครับกำชับให้ทาง
ค่ะ
เจ้าพนักงานซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับสถานบริการเนี่ยซึ่งรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการแล้วเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งสมัยนั้นเนี่ยท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่งที่ 234/2538/2558 นะครับกำชับให้ เจ้าที่ตำรวจ ปฏิบัติเกี่ยวกับ สถานบริการ อย่างไรนะครับซึ่งมีทั้งมาตรการในการป้องกันและก็ปราบปราม เพื่อที่จะแก้ปัญหา เยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีเข้าสถานบริการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้วางแนวทาง และก็สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดทั่วประเทศร่วมกันปฏิบัติร่วมกับเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติใน ควบคุมสถานบริการครับ
ค่ะในเรื่องนี้ที่ถ้าหากว่าเราช่วยกันเนี่ยอยากจะให้ท่านฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนช่วยกันแล้วในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มันจะส่งผลดีกับพี่น้องประชาชนในการที่จะร่วมกันพัฒนาชุมชนของเราอย่างไรคะ
คือตรงนี้ทางตำรวจ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผมในฐานะที่เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเนี่ยก็รับนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็กำชับในเรื่องการป้องกันเนี่ยเราก็จะ มีการควบคุมมีการแบ่งพื้นที่ให้ทางรองผู้บังคับการ เข้าควบคุมนะครับซึ่งในจังหวัดยะลาของเราเนี่ยจะมีสถานบริการอยู่2เมืองใหญ่ก็คือเมืองยะลาและก็เบตงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมอบหมายท่านรองผู้บังคับการเข้าไปควบคุมแล้วก็ให้ทางผู้กำกับการผู้รับผิดชอบพื้นที่เนี่ยสำรวจข้อมูล
ค่ะ
สถานบริการที่ผิดกฎหมายแล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมของ น้องๆเยาวชน และก็ปล่อยปละละเลยให้เด็กหรือเยาวชนที่อายุไม่เกิน 20 ปีเข้าไปเที่ยวตลอดจนจำหน่ายสุราให้กับเด็กพวกนี้ซึ่งตรงนี้เราได้กำชับ ให้ผู้กำกับการในพื้นที่ก็คือเมืองยะลาและก็เบตงเนี่ยกวดขันจับกุมสถานบริการที่ปล่อยปละละเลยให้เยาวชนที่อายุไม่เกิน 20 ปีเข้าไปเที่ยวเนี่ยซึ่งก็จะมีผลการจับกุมอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับแล้วก็ เราได้สนองนโยบายอย่างเต็มที่ก็คือในเรื่องของการถ้าจับกุมแล้วเนี่ยเราจะเสนอเรื่องเพื่อที่จะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นนายทะเบียนของจังหวัดเนี่ย งดหรือพักใบอนุญาตนะครับซึ่งตรงนี้ได้ทำอย่างจริงจังเพราะเราเห็นความสำคัญของเยาวชน ที่จะเข้าไปในฐานบริการเนี่ยมันจะเป็นภัยนำไปสู่เรื่องของการมั่วสุมแล้วก็ความประพฤติ ไม่เรียบร้อยตลอดจนนำไปสู่ของ การมั่วสุมเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้มีการสุ่มตรวจได้ทั้งเรื่องยาเสพติดแล้วก็ตรวจสอบใบอนุญาต การเปิดเกินเวลาซึ่งจะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ขอความสนับสนุนจากฐานการศึกษาทุกเรื่องเพื่อที่จะควบคุมสอดส่องดูแลให้น้องๆเยาวชนเนี่ย ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ไม่เข้าไปในฐานบริการซึ่งในหน้าที่ของตำรวจเราก็จะเป็นเรื่องการป้องกันและก็ปราบปรามครับซึ่งที่ผ่านมาก็ ในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเราเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับเราได้กำชับได้กวดขันเรื่องนี้อย่างจริงจังครับแล้วก็มีผลดีก็คือ ความผิดในส่วนที่ กลุ่มผู้กระทำความผิดที่เป็นเยาวชนก็ไม่ปรากฏนะครับแล้วก็พื้นที่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็มีพี่น้องมุสลิมเป็นส่วนมากอยู่แล้วก็เคร่งครัดในหลักศาสนาตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้การปฏิบัติของตำรวจเราเป็นไป ด้วยดีมาตลอดครับ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าพี่น้องทุกท่านก็คงจะอุ่นใจกันได้นะคะเพราะว่าทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็ได้ให้ความอุ่นใจกับเรากันแล้วนะคะท้ายนี้ค่ะด้วยเวลาจำกัดค่ะท่านเรียกได้ว่าคงจะมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่ท่านห่วงใยพี่น้องประชาชนแต่อยากจะให้ท่านฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนกันด้วยค่ะ
ครับ ครับในพื้นที่ของตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเราก็มีสถานการณ์ เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับทางผม ซึ่ง มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ จังหวัดยะลาเนี่ยแล้วก็ตำรวจร่วมกัน3ฝ่ายก็พยายามทำพื้นที่ให้ปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะครับซึ่งที่ผ่านมาตำรวจ ทั้งทหารฝ่ายปกครองก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะยุติเหตุรายวันและที่สำคัญที่สุดก็คือทำพื้นที่ให้ปลอดภัย ให้พี่น้องใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติและก็ในเรื่องการสืบสวนสอบสวนเนี่ย เราก็ เคารพสิทธิ มนุษยชนนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนช่วยถ้าพบเห็นเกี่ยวเรื่องที่จะ นำไปสู่ความมั่นคงหรืออะไรก็ขอให้แจ้งเบาะแสไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดหรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาซึ่งเราร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับตลอดจนกำลังประชาชนที่ให้ความร่วมมือในพื้นที่ด้วยดีมาตลอดครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่าน พลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะคะที่ท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในช่วงสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ของเรากับท้องถิ่นพัฒนานะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ฟังค่ะอีกสักครู่ค่ะพักฟังสิ่งดีๆจากทางรายการก่อน